ต้องขึ้นไปด้วยใช่ไหม ไปเลย เอ้ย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 
เฮ้ยขึ้นไปทำไมพี่
เรายังไม่นอนไง เดี๋ยวให้คชามาเก็บ
โอเคให้พี่คชามาเก็บ
พักตรงนี้ ดี ว้า
เราก็ถ่ายข้างบน
หน้าอ้วนหน้าอ้วนวะ
เหมือนกันตอนนี้อ้วนแล้ว
เหน็ดเหนื่อยรู้ไหม
อ่ะชารู้ว่าจะไปทิ้งขยะ
หาทุกอย่าง มาทิ้งให้
อ้าวจะนวดไม่นวด
นวดครับ ปากกาใครอ่ะ
กาผมเอง
ไม่มีแฮปนะไม่มีเจ้าของแฮปนะ
แฮปเลยแฮปเลยปากกาเยอะเยอะแล้วปากกาเยอะรวยรวยปากกา
ผมฝากใส่กระเป๋าพี่หน่อยดิครับ
มีสองอันแล้วเนี่ย
ครับผม อะไรนะครับ
ผมฝากใส่กระเป๋าพี่หน่อย
แบกขึ้นมาเลย
เหนื่อยรู้ไหม
ผมจะไปเยี่ยวเอ้ยเดี๋ยว
ไม่อยากเคลื่อนไหว
ซื้อไปก็ได้ได้
ปิ๊กปิ๊กอย่าลืมปิ๊ก
ไม่อยากจะรักใคร
มาได้ผิดขึ้นมาให้
บางอันก็ได้พี่บางอัน
ถึงบ้านนี้ถึงแม้จะเล็กๆบ้านโน้นบ้านนี้เขาว่าเราไม่สวย
โอ้เราผมถือเองก็ได้ เอาวางไว้นี่ก่อน
ไปฉี่ไหมพี่จะไปรอข้างบน
บ้าน
เอาผม
นี้ไม่บ้านเราไม่รวยบ้าน
เออเฟรมเอาผ้ามาคอในตู้ให้พี่ด้วยนะ
ผ้าพันคอในตู้
ครับ
เขาไม่เคย
ครับ
สีเทาสีเทา
ทำ
คอ
ถึง บ้านใคร